ถ้าให้พูดถึงเรื่องการฟาร์มคงไม่มีอาชีพไหนดีไปกว่าพ่อค้าหรือ whitesmith อีกแล้วนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดแบงค์จะมาแนะนำ trick นะครับในการฟาร์มใน romc หรือว่า Ragnarok M Classic กันหน่อยดีกว่านะครับ คือ เอาจริงๆนะนะครับ ถ้าอยากจะฟาร์มอยากจะหาเงินใช้รายวันสำหรับสายฟรีเนี่ยมันมีวิธีเยอะแยะมากมายร้อยแปดพันเก้าวิธีในการฟาร์ม แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น อาชีพพ่อค้าเป็นด่านแรกที่เราต้องเปิดประตูไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้ช่อง TPGM ได้หรือเปล่านะครับนะ ไป อย่างที่ผมบอกไปนะครับหนึ่งในอาชีพที่ฟาร์มเงินดีที่สุดในเกมก็คือ whitesmith ทำไมต้องเป็น whitesmith ครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะในตัวส่วนของพ่อค้ามาเอ่อ Blacksmith นะครับ Blacksmith มา Whitesmith เนี่ยมันจะมี skill ฟาร์มเงินที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม item ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดู skill กันหน่อยดีกว่านะครับ ในตัวส่วนของ skill แรกในตัวของสายพ่อค้านะครับ มันจะมี skill Farm Rising นะครับ skill นี้เพิ่มการ drop เงินนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอ่อปลด hi class เราก็สามารถอัพได้ถึงประมาณเวล สิบห้า นะครับ มันก็จะปลดขึ้นไปอีก อันนี้เป็น skill เพิ่มเงินที่ดีมากๆนะครับที่ต้องใช้เนาะ แล้วก็อีกหนึ่ง skill นะครับ skill Overcharge หรือว่า skill OC นั่นเอง โอกาสการขายของในเอ่อให้ NPC นะครับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่าเราจะขายของแพงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นอะไรที่ดีอ่ะพูดถึงพูดถึง ดี ซี ด้วยนะครับ ดี ซี เนี่ยโอกาสในการซื้อของถูกลงจาก NPC ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เฉพาะบางตัวนะนะครับ เฉพาะบางตัว เพราะฉะนั้นพ่อค้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆในการฟาร์มเงินนะครับ มาต่อในตัวส่วนของ Blacksmith ในตัวส่วนของ Blacksmith นั้นนะครับ จะไม่มี skill ฟาร์มอะไรที่ดีมากนะครับ ยกเว้นในตัวส่วน skill ของ Magic Rock นะครับ Magic Rock เนี่ย ถ้าเราไปตีมอนสเตอร์นะครับ หรือเราฟาร์มทั่วไปนะครับ เราจะได้ในตัวส่วนของหินแดงมานะครับ Magic Gear Field นะครับ Magic Gear Field เนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้นะครับ สามารถ craft พวกของที่พ่อค้า craft ได้เท่านั้นนะครับ พอมาถึง whitesmith เรียบร้อยแล้วนะครับ whitesmith ก็จะมี skill เด่นๆเลยอย่างเช่น skill Greed นะครับ skill Greed เนี่ยเวลาเราตีมอนสเตอร์นะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้า level max นะ ในการ drop วัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับ skill นี้จะไม่มีผลต่อ MVP และมินินะครับ เพราะฉะนั้น skill หลักๆ ในการหากินเลยก็จะมี skill Greed ที่เราต้องอัพให้ max นะครับ ถ้าใครมีแต้มเหลือๆก็อัพ Trading Master ด้วยนะครับ เราจะได้ขายของในตลาดเพิ่มเนาะ มา skill Greedy ต้อง max นะครับ skill Magic Rock อัพไว้สองก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วน skill ของ โอ ซี ดี ซี Foul Rising นะครับเซนนี่ก็อัพให้ max อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆในการหาเงินพื้นฐานเนาะคือปกติแอดแบงค์เล่นเจเนใช่ไหมเล่นในส่วนของเจเนมันก็ถามว่าฟาร์มเงินได้เยอะไหมก็ได้เยอะเหมือนกันนะแต่จริงๆพ่อค้าได้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับวันหนึ่งผมไม่มั่นใจนะก็ตกๆแล้วถ้าตั้งใจฟาร์มจริงๆก็ถ้าเราฟาร์มถูกต้องฟาร์มถูกที่ผมว่าก็ได้ สี่ ห้า เอ็ม อยู่นะก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าเราจะฟาร์มอะไรเออ คำถามเลยเราจะฟาร์มอะไรหลักๆเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนโฟกัสอันดับแรกเลยนะสิ่งที่เราจะฟาร์มนะครับก็ฟาร์มในตัวส่วนของเอ่อตัวอิลูเมียมใช่ไหมผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะไอตัวของตีบวกพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเห็นไหมอิลูเมียมเล็กอิลูเมียมใหญ่อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะขายได้ดูราคานะครับดูราคาอันนี้ดิโอลิดิ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นี่เห็นไหมอิลูเมียมพวกนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งมอนเตอร์บางตัวนะครับจะ drop นะครับอิลูเมียมหรือโอลิถ้าอ่านผิดขออภัยนะผมมือใหม่ อาร์ โอ นะครับ ลองดูได้นะครับมอนเตอร์จะ drop บางตัวเท่านั้นนะครับให้เราถ่ายรูปมอนเตอร์ก่อนนะครับจากนั้นเราเลื่อนมาดูอันนี้ไม่ drop นะครับตัวไหนมัน drop บ้างวะอ่านี่ครับตัว ปีศาจไพ่เหรอไอตัวยันนะครับปีศาจยันอะไรพวกนี้มันก็จะ drop อะไรพวกนี้ลองสังเกตดูเห็นไหมแล้วก็เผื่อใครไม่รู้ว่าผมจะฟาร์มอะไรดีครับแอดแบงค์นะครับแน่นอนนอกจากแร่ไม่ใช่กูจะเรียกว่าแร่นะครับนอกจากวัตถุดิบที่เอามาตีบวกแล้วนะครับก็ยังมีพวกขยะต่างๆที่ยังขายได้นะครับผมแนะนำให้ดูตรงนี้รายวันนะครับจากนั้นก็ดูตรงนี้นี่นะครับก็จะสามารถดูได้ว่าภายในสามวันเจ็ดวันเนี่ยอะไรขายดีอะไรขายได้นะครับหลายคนเขาฟาร์มอะไรกันอย่างเช่นวันเนี้ยตัวล็อกวูดกับตัวกาเลตนะครับมันขายดีเราก็ไปหาฟาร์มได้นะครับเราก็สามารถเนี่ยกดดูได้เลยว่าเนี่ยไปตีตัวมดดีไหมไปตีมาริโอเน็ตดีไหมไปตีพวกนี้อะไรดีไหมนะครับอันนี้มันก็จะเป็นพวกขยะรายวันที่ราคามันขึ้นราคามันลงอะไรพวกเนี้ยก็แนะนำให้ลองดูเนาะเออเป็นพวกขยะรายวันนอกจาก ในตัวส่วนของขยะรายวันแล้วนะครับมันก็ยังมีการ์ดอีกนะครับมันก็ยังมีการ์ดอีกที่มีมูลค่ามากๆนะครับอย่างเช่นพวกการ์ดตอนนี้เขาหาการ์ดอะไรอยู่วะมดแดง มดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูการ์ดก่อนนะ เพราะผมก็ยังผมก็ยังมือใหม่อยู่นะสำหรับการฟาร์มของเนี่ยมาเรียวเน็ตก็ขึ้นราคานะครับมดเนี่ยได้ใช้อยู่แล้วนะครับคุณต้องลองดูตลาดดูว่าเอ่อในตลาดอะ แต่ละอาชีพเขาต้องการการ์ดอะไรกันบ้างการ์ดเดวิลูชิก็ขึ้นเนี่ยลองดูลดลงที่แล้วเนี่ยการ์ดเอ่อ skeleton ก็ขึ้นนะครับ skeleton card อะไรพวกเนี้ยมันก็ลองไปดูนะครับว่าอะไรเขาใช้กันบ้างนะครับพวกการ์ด เอ บี ซี ต่างๆนะครับมันมันได้ใช้หมดเนาะคือไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานะครับนี่มาลองดูตรงนี้ก็ได้ครับลองดูนี้ก็ได้ เพราะว่าการ์ดมดอ่ะมันเอาไปทำการ์ดเจาะเกาะได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเอ่อพวกมูนงมูนักอะไรพวกเนี้ยมันก็เอาไปทำพวกการ์ดเจาะเกาะเอ่อมูนักดาวได้นะครับเห็นไหมมันคือเราฟาร์มสิ่งที่คนต้องการจะใช้งานไม่ใช่ฟาร์มสิ่งที่คนไม่ต้องการแล้วมันราคาแรงอย่างเช่นไอเทมบางชนิดอะราคาแม่งแบบโคตรแพงเลยนะครับแต่มันไม่มีคนใช้อ่ะเขาจะซื้อไปทำไมถูกต้องปะล่ะก็ลองให้มาดูนะครับว่าเขาใช้อะไรกันบ้างเนี่ยลองสั่งทำการ์ดตรงนี้ นี่นะครับนี่ก็ลองมาดูเนี่ยพวกอะไรที่เขาจำเป็นเนี่ยพวกหมีดาวอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยก็ฟาร์มการ์ดหมีนะครับมาขายได้เหมือนกันเนี่ยการ์ด lunatic เนี่ยมดดาวอะไรพวกเนี้ย ต้องใช้อยู่แล้วใช้มดดาวสิบใบนะครับในการเอามาทำเออเดี๋ยวเห็นไหมมันปลดลงปลดล็อกนะครับผมว่าผมก็ต้องได้ใช้เหมือนกันนะการ์ดมดดาวนะครับก็หลักๆเลยนะครับหลักการในการฟาร์มก็ ให้ดูวัตถุดิบด้วยนะครับว่าฟาร์มวัตถุดิบอะไรคุ้มไม่คุ้มนะครับเดี๋ยววันนี้แอดแบงค์จะมาแนะนำ map ฟาร์มกันสักหน่อยดีกว่าว่าฟาร์ม map ไหนคุ้มฟาร์ม map ไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับไปเลย map แรกนะครับที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับก็คือในตัวส่วนของ map ตัว Sunset Beach นะครับ
何かお手伝いできることはありますか？
Sunset Beach เนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็น map ที่ฮิตมากๆนะครับเขาไปฟาร์มอะไรกันแอดแบงค์เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาฟาร์มอะไรกันนะครับ
お手伝いしますよ。
เข้า map มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราตรงไปเลยข้างล่างนะครับเราจะไปหาตัว เอ่อยันนะครับไอตัวมอนเตอร์ยันเนาะ ตัวมอนเตอร์ยันเนี่ยผมให้ดูนะครับมันอยู่ไหนวะ อยู่ล่างๆเนี่ยนะครับแบบต่อมานะครับผมอยากให้ทุกคนมุ่งหน้ามาที่ Payon Forest นะครับเราจะมาฟาร์มในตัวส่วนของไอตัวต้นเสา Greatest General กันยังอยู่กันที่ map Payon Forest นะครับ Payon Forest เนี่ยนอกจากจะมีตัวต้นเสาตัว Greatest ไอ General แล้วใช่ไหมยังมีในตัวลูกไฟด้วยนะครับมันชื่ออะไรวะโฮลองนะครับโฮลองสำหรับ map ต่อมาที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยก็คือในตัวส่วนของ map Ant Hill ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ข้างคาวตัวนี้นะครับเดรนเดลเนเหรอถ้าอ่านผิดขออภัยนะนะครับเรายิ่งเก่งเรื่องการอ่านชื่ออยู่นะครับเรายังคงอยู่ใน Ant Hill นะครับ Ant Hill เนี่ยอย่างที่บอก Ant Hill มันมีหลายชั้นอันนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเป็น Ant Hill เอฟ หนึ่ง นะครับ Ant Hill เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีมอนสเตอร์ที่ drop ของที่ทุกคนต้องใช้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูมันอยู่ไหนวะ มันก็จะอยู่แถวนี้แหละเวียนว่ายอยู่แถวนี้แหละนะครับ ไอตัวหมูมรณะมาตี้นะครับ map ต่อมานะครับที่เราจะมาฟาร์มกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ยอดฮิตมากๆก็คือ map Cobalt Forest ตรงนี้นะครับ map Cobalt Forest เนี่ยเราจะมุ่งหน้าหาตัว Cobalt Archer กันเลยนะครับตัว Cobalt Archer เนี่ยมันจะ drop ของดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานี่โอ้ Cobalt Archer อยู่นี่ เรายังอยู่ใน map Cobalt Forest กันอยู่นะครับนอกจาก Cobalt Archer แล้วยังมี Cobalt อีกตัวหนึ่งที่ drop ของดีไม่แพ้กันนะครับก็เป็นในตัวส่วนของ Cobalt Axe ตัวนี้นะครับนี่ map ต่อมานะครับเราจะมุ่งหน้ามาที่ตัวของ Clock Tower บี หนึ่ง กันนะครับ Clock Tower บี หนึ่ง เนี่ยมีตัวหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการฟาร์มมากๆนะครับอย่างเช่นตัว Bright นะครับใช่ตัว Bright ปะ ไอตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับแมงทองตัวนี้นะครับแมงทองแมงม่วงนะครับแล้วแต่จะเรียกเลยตัวนี้ map ต่อมานะครับ map นี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมอยากจะแนะนำให้มาลองฟาร์มนะครับที่แบบ border checkpoint นะครับก็ตัวที่เราโฟกัสเลยนะครับจะมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัว Highland Parasite นะครับตัวนี้ นี่ Highland Parasite เนี่ยจะ drop ของดีมากๆนะครับแถมได้เงินเยอะด้วยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำจุดฟาร์มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฟาร์มขยะฟาร์มการ์ดฟาร์มเงินต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีจุดอื่นที่ดีกว่านี้หรือว่ามีจุดรับที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะไปฟาร์มต้องเปลี่ยนไปเป็นพ่อค้า whitesmith ก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มกันนะครับทุกคนถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ช่องนี้ด้วยนะครับลิ้นพันกันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย